ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมดูน้องควายนะครับตอนนี้ผมปล่อยออกมาข้างนอกนะครับ นี่ครับปล่อยออกมากินหญ้าอยู่บริเวณนี้ครับที่ผมล้อมไว้นะครับ อันนี้คือพื้นที่นาของคนอื่นนะครับไม่ใช่ของผมนะครับของผมก็คือ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นนะครับอันนี้เป็นนาของชาวบ้านนะครับอีกที่หนึ่งนะครับที่เขาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับแต่ว่านาเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับไฟนะครับลวด ตรงนู้นก็จะเป็นเชือกนะครับล้อมไว้แล้วก็ใส่อันนี้ไว้นะครับ มัดถุงพลาสติกไว้นะครับเพื่อให้เขากลัวนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ปล่อยน้องควายกินหญ้ามันก็จะมีหญ้านะครับหญ้าเล็กๆนะครับที่ฝนตกมาแล้วทำให้หญ้ามันเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับแต่ละตัวก็กำลังกินหญ้าอยู่ครับกับแสงแดดยามเช้าๆนะครับที่นี่นะครับวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับเมื่อเช้านะครับแต่ก็ไม่มานะครับเหมือนครึ้มๆนะครับ บริเวณนู้นนะครับก็ยังไม่ได้ปล่อยเข้าไปนะครับมันจะมีเป็น ล็อกไปนะครับก็คือเป็นบิ้งนานะครับ ผม กั้นไว้นะครับเพื่อให้เขากินทีละบิ้งไปนะครับอันนี้ก็เปิดไป2บิ้งนะครับ2บิ้งก็คือเป็นสองไร่2ล็อกคนานะครับ นี่ครับแม่ชบาก็อยู่นี่ครับ เหมือนจะผอมนิดๆนะครับ เดี๋ยวผม ว่างๆนะครับแล้วก็รอลุงเขาอยู่คอกควายนะครับผมจะพาไปชมไอ้บัวลอยนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับก็เห็นหลังคาอยู่นะครับ ไอ้บัวลอยก็อยู่นู่นกับเพื่อนๆเขานะครับ ต้องโทรหาลุงก่อนนะครับบางทีเขามัดควายไว้แล้วเขาก็ไม่อยู่นะครับเขาไปทำธุระนะครับไม่ได้เฝ้าอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวรอผมว่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเร่งทำคอกนกยูงนะครับไม่เสร็จสักทีมีงานใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะไป ฉีดยาข้าวโพดนะครับเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะครับว่ามีแมลงหนอนอะไรรบกวนหรือเปล่านะครับแล้วเราก็จะไปฉีดยากำจัดนะครับ ที่นู่นจะเป็น ใช้เคมีอยู่นะครับ เพราะว่าข้างๆเขาก็ใช้เคมีหมดนะครับแต่ที่ตรงนี้นะครับในวิมานดินฟาร์มแห่งนี้จะไม่ได้ใช้เคมีนะครับ ก็คือจะเป็นกสิกรรมไร้สารพิษเลยนะครับ นี่แม่ชบานะครับนู่นครับกำไรครับอยู่ตรงนู้นครับ แล้วก็พวกเด็กๆนะครับเนี่ยครับปล่อยกินหญ้าอยู่บริเวณนี้ครับเนี่ยครับตอนกลางวันเขาก็จะพักมานอนอยู่ตรงร่มนี่ครับ มาแล้วครับ <laughs> มานี่ มาหาพี่เร็ว อันนี้แก๊งเขานะครับเป็นยามเฝ้าควายอยู่มานี่ไปกินน้ำนะครับ มานี่มาเร็ว มานี่เร็ว มา มันจะข้ามมาไม่ได้อะไรมานี่ครับ มานี่ มาแล้วมาอยู่ตรงนี้ครับ ยังหาทางมาอยู่นะครับ นี่ครับเช้าๆแบบนี้อากาศดีมากนะครับที่นี่นะเดี๋ยวมีลมมาด้วยนะครับโอ้โหลมเย็นมากเลยครับ นี่ครับน้องควายก็กินหญ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเขากินอิ่มหรือว่าพอแล้วมันก็จะเดินเข้าไปกินน้ำที่คอกนะครับ พอหิวต่อมันก็ออกมาต่อนะครับผมไม่ได้ปิดอันนี้ไว้นะครับปิดลวดไว้นะครับให้เขาเดินออกไปนะครับ บางทีถ้ามันไม่อยากไปกินน้ำมันก็จะนอนอยู่แถวนี้ครับตรงนี้มันจะเป็นร่มนะครับร่มต้นสะเดานะครับ นี่ครับชมน้องควายนะครับปล่อยช่วงนี้หญ้ามันขึ้นแล้วนะครับ ก็ปล่อยเข้ามากินหญ้าบริเวณนี้ครับเจ้าของนาเขาให้ลงนะครับแล้วก็มีตรงนู้นอีกนะครับตรงนู้นอีก แล้วก็ของลุงนะครับของลุงที่เขาเช่าอยู่เขาก็เริ่มล้อมลวดแล้วนะครับ ล้อมลวดแล้วฝั่งนู้นนะครับเนี่ยครับที่มีต้นสะเดาอยู่ตรงนู้นนะครับ ของลุงเขาเช่าอยู่20 ไร่นะครับพร้อมสระลูกนั้นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาควายฝูงใหญ่มานะครับลงตรงนู้นนะครับ เขา ไอ้ตรงนี้เขาจะไม่เข้ามานะครับก็คือ อันนี้เป็นนาอีกที่หนึ่งที่เขาไม่ได้เช่านะครับ บริเวณตรงนู้นก็หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับจะยาวไปถึงนู่นเลยครับของเจ้านี้ครับ คือต้องผมขออนุญาตเขาแล้วนะครับเอาควายไปลงได้ครับควายไม่ค่อยเยอะนะครับ <laughs> ก็กินได้ครับกินหญ้ากินพวก ตอข้าวที่มันออกมานะครับตอนหลังฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับก็จะมีตอข้าวมีข้าวน้อยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับที่เขาไม่ได้ทำนานะครับ เขาก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ1 ปีนะครับถึงจะทำได้ครั้งหนึ่งนะครับนาแถวนี้นะครับมันไม่มีคลองชลประทานผ่าน เหมือนที่เราไปถ่ายให้ชมเมื่อวานนะครับ น้ำไม่ถึงนั่นเองนะครับก็จะเป็นนาน้ำฟ้านะครับถ้าคนแถวบ้านผมนะครับคนเหนือนะครับเรียกนาน้ำฟ้านะครับก็คือนาปีนะครับ1 ปีทำ1 ครั้งนะครับบริเวณนี้นะครับ ทั้งโซนนี้เลยนะครับ มันคลองมันมาถึง ตรงนู้นนะครับตรงนู้นมันก็ไกลพอได้นะครับ แต่ถ้าเจาะบ่อบาดาลเนี่ยทำได้นะครับนู่นครับยายทามาแล้วครับมากับแม่นะครับ สำหรับที่ตรงนี้นะครับผมก็นอนกับลูกชาย2 คนนะครับตอนนี้ลูกชาย ปิดเทอมนะครับไม่รู้จะเปิดตอนไหนนะครับช่วงโรคระบาดโควิดเนี่ยครับ ก็อยู่กับลูกชายนะครับแม่กับพ่อนะครับแล้วก็ยายทานะครับก็จะมาตอนกลางวันนะครับน้องปีนะครับก็จะมานะครับ มาแล้วครับนู่นครับ มาตอนเช้านะครับตอนเย็นก็กินข้าวเสร็จก็กลับนะครับ พ่อที่ยังไม่มานะครับพ่อไปช่วยหลานครับเสียบมันอยู่นะครับ เสียบมันนะวันนี้น่าจะมานะครับเมื่อวานไปเสียบมันนะครับยังไม่เสร็จ มาแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ผมเป็นเด็กหลังเขานะครับ ถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับ ถึงจะเข้าไปในเมืองนะผมอยู่อำเภอเมืองก็จริงนะครับ แต่ว่า อยู่ห่างจากเมืองประมาณ18กิโลนะครับ มันจะติดอำเภอคลองลานนะครับ จะออกไปถึงนู้นแล้วครับ <laughs> นี่ครับ เป็นผมอยู่อำเภอเมืองนะครับตำบลนาบัวคำนะครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆเขามีเขาล้อมเลยนะครับนี่ครับ หมู่บ้านของผมนะครับที่เรา เอาไก่เอาอะไรไปไว้ตอนแรกนะครับ หมู่บ้านที่ผมอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วผมก็ย้ายออกมาอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณสัก 2-3 โลนี่แหละครับเนี่ยครับ ตรงที่มีเสาไฟไอเสาโทรศัพท์นะครับ ตรงนั้นจะเป็นวัดนะครับ ก็ออกมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ หมู่บ้านมีทั้งหมด25หมู่บ้านนะครับ1ตำบลนะครับ1ตำบลที่นี่นะครับ ยังเป็นอบต.อยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นเทศบาลนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ คือที่นี่มันไม่เป็นโฉนดนะครับ เป็นพบท5กับสปกนะครับ ยังไม่เป็นโฉนด แม้แต่ที่บ้านก็ยังไม่เป็นนะครับโฉนดก็จะเป็นพวกพบท5นะครับ แล้วก็สปกนะครับ ถ้าขุดดินนี่ไม่สามารถที่เอาออกไปได้นะครับ ขุดสระขุดอะไรเนี่ยครับ อีเต้าหู้มันกินอะไร เต้าหู้กินอะไรวะ ไอ้มันนี่ไปไหนเนี่ย มันนี่ยังไม่มานะครับ แล้วต้นข้าวโพดนี่ก็วันนี้เดี๋ยวไปตัดมาเพิ่มนะครับ วันนี้เขาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเขาหักไปเยอะนะครับ หักไปเยอะก็จะเหลือต้นข้าวโพดนะครับเขาหักไปขายตลาดนัดนะครับ เราก็จะไปตัดมาให้น้องควายนะครับ เดี๋ยวผมว่างๆผมจะสับหมักด้วยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะพอได้นะครับ ถ้าเราเอามากองๆไว้มันก็จะเหี่ยวนะครับ ที่ผมเอามานะก็ใกล้จะหมดแล้ว วันนี้น่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปตัดมาให้นะครับ ก็สำหรับวัตถุดิบเด็กๆนี่ก็หามาประจำนะครับ หามาเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าเป็นหญ้าก็ไปตัดเอานะครับ เพราะว่าหญ้าของผมยังไม่โตนะครับ แล้วก็ผมซื้อเมล็ดหญ้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไถปุ๊บก็จะหว่านเมล็ดหญ้าเพิ่มนะครับ เป็นเมล็ดถั่วฮามาต้านะครับ แล้วก็เป็นหญ้าลูซี่นะครับ ที่จะหว่านเพิ่มนะครับ แล้วก็จะเป็นหญ้าสวิตจัมโบ้นะครับ เป็นคล้ายๆต้นข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ ว่าพอมันโตปุ๊บมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็วัตถุดิบของพวกน้องไก่ก็จะเป็นพวกต้นกล้วยนะครับ เอามาสับนะครับ แล้วก็หมักนะครับ แล้วก็ผสมอาหารนะครับ อาหารสำเร็จรูปผมยังใช้อยู่นะครับ ก็คือ เรายังไม่ได้ มีวัตถุดิบพวกข้าวเปลือกกับ ข้าวโพดนะครับ ที่ต้องมาใช้ในการผสมนะครับ ต่อไปผมก็จะตอนนี้ผมเริ่มปลูกแล้วนะครับ พอต่อไปปุ๊บเราก็ จะไม่ใช้อาหารกระสอบนะครับ ก็จะใช้บ้างนะครับ ใช้ให้กับไก่แรกเกิดนะครับ เป็นสูตรของไก่แรกเกิดนะครับ เพราะว่าไก่ที่เกิดใหม่นะครับ ต้องการคุณค่าทางโภชนาการที่มันครบถ้วนนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาใส่อะไรมาบ้างในนั้นนะเขาเขียนไว้ข้างกระสอบอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไอ้พวกไก่โตแล้วนะครับเราสามารถหาวัตถุดิบที่มันเขียนติดข้างกระสอบนะครับอย่างพวก เขาจะมีลำมีข้าวโพดมีปลายข้าวมี กระถินมีอะไรนะครับเขาเขียนไว้นะครับว่าและหรือและหรือนะครับถ้าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเขาใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้ใส่เหมือนกันทุกกระสอบนะครับ เขาเขียนไม่ได้กากทานตะวันมั่งอะไรมั่งนะครับลองอ่านดูนะครับเขาเขียนว่าและหรือและหรืออย่างนี้นะครับแต่ละกระสอบมันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับอาหาร แต่ก็เขาก็คำนวณมาแล้วนะครับคุณค่าทางโภชนาการก็ติดอยู่ข้างกระสอบนะครับแต่ข้างในเราก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะผสมอาหารเองนะครับก็จะใช้พวกข้าวโพด มันนะครับเอามาบดนะครับแล้วก็ จะเป็นพวกข้าวเปลือกข้าวปลายลำอะไรพวกนี้ครับที่หาได้นะครับอาจจะมีก้างปลานะครับก้างปลาก็บดนะครับเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยผมก็เตรียมไว้เยอะนะครับ ก็ไปเอามาจากบ้านเพื่อนๆนะครับ เปลือกหอยพวกหอยแครงนะครับหอยแครงที่กินแล้วนะครับหอยแครงหอยแมลงภู่กินแล้วมันเหลือเปลือกนะครับผมเอามาตากไว้นะครับเก็บไว้เป็นถังเลยนะครับ เดี๋ยวพอซื้อเครื่องบดก่อนครับเครื่องบดก็จะเป็น มันจะเป็นเครื่องสีข้าวนะครับเดี๋ยวฤดูกาลนี้นะครับทำข้าวเสร็จปุ๊บ เราก็จะซื้อเครื่องสีข้าวนะครับสีข้าวขายนะครับก็จะมีสตอรี่นะครับมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับ นาข้าวที่ผมทำนะครับทำที่นี่นะครับทำที่นี่ก็จะมี เป็นข้าวกข6นะครับกข6ข้าวเหนียวนะครับทำข้างล่างนะครับแล้วก็ ข้าวพิษโลกนะครับพิษโลก80นะครับก็จะเป็นคล้ายๆข้าวกข43นะครับที่ดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับ แต่มันเป็นข้าวนุ่มนะครับพิษโลก80เดี๋ยวเราจะทำตรงข้างที่เรา ข้างคอกหมูนะครับ ก็จะเป็นแบบไร้สารพิษเลยนะครับปลอดสารนะครับถ้ามีได้ผลผลิตเยอะๆเราก็จะมีการแบ่งขายนะครับ อาจจะมีแจกนะครับ โอ้โหเชือกขาดนะครับไม่รู้เชือกตัวไหนครับ ดูแป้งมาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้ว หาพี่หน่อยแล้ว ไปแล้วมันตามแม่ไปแล้ว นู่นนะครับ ควายหน้าแล้งก็ประมาณนี้ครับถ้าไม่มีหญ้าสดๆให้กินนะครับมันก็จะผอมๆหน่อยนะครับ นี่นะครับสำหรับแม่มะลินะครับนี่ครับ <laughs> ไม่รู้จะคลอดวันไหนครับเนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆพอนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็เข้าไปกินน้ำข้างในนู่นนะครับเดี๋ยวล็อกนี้นะครับล็อกนี้ก็หญ้ายังเยอะๆอยู่เดี๋ยวให้เขากินตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดไปทางนู้นนะครับ ถ้าให้กินแบบปล่อยไปเลยเนี่ย มันดูไม่ไหวนะครับบางทีมันแอบออกไปนะครับ <laughs> ต้องล้อมไว้เป็นล็อกๆไปนะครับแม่ชบากับ กำไรนะตัวดีนะครับชอบแหกคอกแล้วก็ไอ้มึนเนี่ย ดื้อกว่าเขานะครับเนี่ยครับไอ้ขุนทองนะครับ เดี๋ยวนี้โดนลวดไปหลายรอบแล้วน่าจะกลัวแล้วนะครับทางนู้นนะครับเขา ทางนู้นนะครับที่ของลุงนะครับเขาล้อมเป็นลวดนะครับแต่ว่าของผมเป็นเชือกนะครับถ้าออกไปนี่ก็เจอลวดอยู่ดีครับ ลุงเขาเอาแบตนะครับเป็นแบตรถยนต์นะครับเขาชาร์จมาแล้วก็เอาตัวนี้หนีบนะครับหนีบเป็นตัวช็อตไฟติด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 นะครับ มันจะไม่ตายนะครับคนก็ไม่ตายนะครับแค่สะดุ้งนะครับ สะดุ้ง ของผมนี่เสียบไฟฟ้าเลยนะครับแต่ว่ามันผ่านตัว control ตัวนั้นนะครับ <laughs> เราไม่ใช่ไฟฟ้าโดยตรงนะครับก็คือมันจะมีตัวตัดนะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัย เขาเขียนมาไว้ว่าป้องกันฟ้าผ่าอะไรด้วยนะครับ ก็ผมซื้อมาประมาณ950หรือว่าพันนึงนี่แหละครับประมาณเนี้ย มันก็จะมี สายให้เสียบตรงดินนะครับแล้วก็เอาไปพ่วงกับลวดนะครับ สายรั้วนะครับ เนี่ยครับแค่เขาโดน 2-3 ครั้งนะครับ มันก็กลัวแล้วนะครับ <laughs> ต่อไปปุ๊บเราก็ใช้เชือกก็ได้นะครับ คือถ้าลวดเนี่ยมันใช้เยอะนะครับของผมบางทีข้างนอกเนี่ยจะเป็นลวดนะครับไอ้ที่ผมล้อมไว้ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับอีกนาหนึ่งนะครับเขาให้ลงได้นะครับ ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับสุ่มสี่สุ่มห้าควายไปปล่อยไม่ได้นะครับ <laughs> เขาให้ลงนะครับเพื่อนบ้านดีนะครับก็มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับ นี่ครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมน้องควายนะครับยามเช้าๆนะครับสายๆนะครับประมาณสัก8 โมงนะครับตอนนี้ผมก็ให้อาหารเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับเอาน้องควายมาปล่อยกินหญ้าบ้างนะครับมันก็เดินทั่วไปหมดนะครับในเนี่ยครับ หากินไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้วผมก็จะไปตรงนู้นนะครับนะครับมันเขียวๆอยู่นะครับบิ่งนู้นนะครับไปทีละ2บิ่งนะครับก็จะเอาเชือกไปล้อมตรงนู้นนะครับ ของลุงเขานี่20 ไร่เลยนะครับไม่นะครับฝั่งนู้นนะครับเริ่มเขียวแล้วครับเดี๋ยวเขาเอาควายมาปล่อยเดี๋ยวผมถ่ายทำให้ดูนะครับสำหรับ ไอ้บัวลอยนะครับเดี๋ยวรอว่างๆนะครับแล้วก็ลุงเขาอยู่นะครับบางทีผมไปลุงไม่อยู่ผมก็ไม่กล้าจะเข้าไปถ่ายทำนะครับ แต่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเดินลัดไปตรงนี้ครับเนี่ยครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม